กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทางเพลงสุขุสุคนสุหมองสุวรรณพี่น้องเอ้ย พากันหบกันยมกันออกมาแต่บ้านแล้วโบ สองคัน
ตกนะลูก
อ้าวใช่แม่ ฮะ ลุงลาดพี่น้อง
มาทำไมเมื่อกี้นะฮะมันไม่อยู่นั่นแล้วไก่
อยากเมื่อแล้ว
ไก่น้อยอันนี้พี่น้องเอ้ยกับแม่อยากมือขี่สไลเดอร์เออาอยู่
พี่น้ำไม่อยากลงที่ไหนเมื่อกี้นะผมกวักมือให้มาก่อนแล้วตอนเย็นก็ไปใหม่มันร้อน
ไรเอิ้นพอดาดู เฮ้ย ต่อดวงเจ้าข่อยอัน ตอนนี้แขกเฮาหิวพี่น้องเอ้ยท้องบกได้อบัดนี้
แม่นครับเขาเฮ็ดเรียกแล้วแล้วเนาะ
<laughs> เขาเห็นเรียกวัดมาว่าพากันท้องบกบัดนี้
ออกมาแล้วก็หิวบ่ว่าแต่แขกเลยพี่น้อง เจ้าของนี่ก็บ่แห้งเลย
แม่น
<laughs> ให้ลุงแล่นลิฟต์หันลิฟต์นี่อยู่ สบายดีป้าเอ้ย หากก็ออกมาเนาะเอ้ยรัดก็หิวข้าวแล้วบ่จักเอ้ยรัดก็ได้ สบายดีเด้อ เด้ยบ่ว่าแต่เอ้ยรัดแล้วข่อยก็หิวคือกันเลยเอ้ยรัดเอ้ย <laughs> เอาไปวัดทั้งก็ออกมาพี่น้องเนาะ มันก็ออกมา แจกไอตอกไอติม แล้วก็ แจกน้ำแจกน้ำพี่น้องเนาะหลายแนว ทำบุญ ยกยอดโซฟา แขนหางน้ำเพิ่นแน่โอ้ยหลายแนวพี่น้องเนาะ โอ้ยสบายดีเฮ้ยล่ะ ใส่น้ำแข็งอยู่
ปิดกำพานแล้ว
<laughs> เอ้าปบลุงบาดนี้
เที่ยวมาเที่ยวมา
เอ้ย บ่อยากให้อุ้ม แจ็คเพิ่นอยากไปทั้งน้ำไผ่ดอก เตริดน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย
ไปไหนครับ
ผมเป็นไงนะ ป้าขี่รถป้า สวัสดีพี่น้อง
สบายดีแม่ตา
มาเด้อมาเด้อกินกับปุ้น
เอาไปพักกันหิวได้เนาะแม่เนาะเขาเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วเนาะ ท้องค้อนได้บัดนี้
ได้เวียกกับพักกะหลอดตูด
โดย ไอ้ดอกกระปุ้นยังหลายอยู่แม่เอ้ย
แม่น
น้ำกระปุ้นก็หลายตอนก็หลาย พอได้กินอยู่ดอก กินให้อิ่มมื้อแลงจะมาฟังลำอีกเนาะ
แม่น
ไปตั้งแล้วหรือบ่แม่เวทีนะ
ยัง
ยังบ่โอ้เวทีเพิ่นก็ใหญ่เนาะ เวทีเพิ่นก็ใหญ่สมควรอยู่ว่ะ น้ำเปล่าจ้ะ ไม่เบาไม่ได้ใส่น้ำแข็งด้วยนะ ไม่ได้ใส่ครับ
ยักตึงตังตึงตัง
โอ้
หางหม้อเลยแหละ
โดย ก็อยากแล้วเลยเนาะ โดยหิวเข่าเลยได้พี่น้องไอ้บาปเนี่ย กินข้าวปุ้นแซ่บอยู่บ่แม่ตา
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่เนาะโดย ฝีมือแม่มินนี่ จวดจ้าดอยู่ได้เพิ่นก็ได้ ใส่ตอนพอดีเนาะพอดี
มาจากกินผัดหมี่ยังตอนนี้
คันเฮา ถ้าเฮาอันกินชิมเบิ่งแต่น้ำก็อยากเค็มแต่เฮาใส่ตอนก็พอดีโดยสบายดีป้าดำ
กับน้องดำเฮาเราบ่ได้กินผัดหมี่
นั่น <laughs> เอาเฮาก็บ่ได้กินคือกันแล้วบ่ได้ชิมจำได้
มาจากผัดหมี่ยังตอนนี้
มันหมดแล้วบ่
<laughs> เบิดเลยได้ บ่ได้เอาไว้ได้ทางนี้ก็ได้บ่ได้จุบไว้จักเส้นซ้ำเนี่ย
บ่บ่ได้จะหาบางมีผัดหมี่ไหม
เด้นี่ใช้น้องดำผู้อยากนะนี่นี่ยังในถ้วยนี่ เอาไปฝากไว้เนี่ยยังน้อยหนึง
ไอ้บ้าชื่อแล้ว
<laughs> เต้นห่วงพี่น้องเอ้ย มังกรน้อย มังกรน้อยห่วงของแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆไม่ตาปะ
มันคืออะไร
เอาหยังเด้บาทเนี่ย ยังแล้วสิพอนน้ำแล้วบาดเนี่ย
เก็บไปไว้ขายแม่เฮ้ยมินนี่
จ้องยังไงฮึ
ลุงพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้สไลเดอร์ปะ สู ทำไมบรรยากาศมันวุ่นวายอย่างนี้
<laughs> จะมันไผเป็นไผเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแล้วมีแต่แก้ว
เมื่ออาบน้ำก่อนลูกเมื่ออาบน้ำก่อนอยู่
ฮ้อนขนาด
เดี๋ยวสักก่อนจักน้อยจะเมื่ออาบน้ำ
แก้วแตกน่ะ
สูไปไหนเป็นหมู่เขาแน่เช้านั่น
นางก็ได้ลูกกันรออยู่นี่นาน
จัก
ตรงกระช่างอ่ะไม่แก้วน่ะ
นี่
แม่ลูกอ่อน
มาหาแม่ลูกอ่อนมันกันแนวนี้แล้ว
มันก็สิประมาณนี้แหละเนาะ มาหาแม่ลูกอ่อน <laughs> เสี่ยวสาวแคทกับเสี่ยวสาวหล่าพี่น้องเอ้ยมึงดูผม พากันนั่งถ่ามาหาแม่ลูกอ่อนเนาะมึงดูนี่แม่ลูกอ่อนก็บ่สิอยู่บนเก่าอ๋อ มันคือมาหาอันแม่ลูกใหญ่ได้อพี่น้องเอ้ย สุดมุนวนวายพี่น้องเอ้ย หาแตงสู่ลุงกินเด้อป่ะเอ้ย เพิ่นยามเพิ่นหิวข้าว หาเถอะ ใช้ไก่หาแม่ แม่อยู่
มันเย็นแหละบ่ใส่ก็ได้กันแล้ววะ น้ำท่อมลูก
แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ลุงก็หิวคือกัน พี่น้องเอ้ย
สู้กันคือเป็นลงโต๊ะคือว่าเสียกัน
แม่เฒ่าเด้อ ชื่อว่าโพยไพหยังอย่าสู่มีมาต้อง ขอให้เงินทองล้นอย่าอึดจนหาได้ง่าย
ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง
สุขกายใจครบถ้วนมวลพร้อมผู้สุแนวเด้อแม่เฒ่าเด้
รับเฒ่าแม่ขี่ซาเล้งมาพี่น้องเอ้ย สบายดีแม่
อ ใจให้ใสดังแก้วกายให้พองนวลสีตลอดปีตลอดไป
สบายดี เถอะ เมื่อครับเอาเฒ่าแม่กับแม่ป้าพี่น้องเนาะ
เอาเพิ่นก็ได้เสียงโศกเสียงสตาถือกันที่สองชื่อว่าหิมพานต์
ตัดซี่พี่น้องเอ้ยมา เทโทพี่น้องเอ้ย
พระเบียดท่านมงคุณสร้างเผือกสร้างหนึ่งเสือกให้ชาวเมืองกะลิง เพราะคานิ่งถึงธรรมดวงเดิดเลิศธรรมประเสริฐคือพระนิพพาน
ผักบ่พี่น้องเอ้ย เนื้อป้า ป้า ถือเด้อดำเย็นเนี่ย กับอันนี้เนี่ย
คนสามานบ่เห็นทางทา เขาจึงนำความทูลซับซอให้พระพ่อขับไล่ใส่หนี ภาคบุร
เถอะพี่น้องเอ้ยี
หนีไปอยู่ป่าเพิ่นกาวากกหายไปดี เพราะได้มีเวลาอันสอบได้ประกอบบวชสร้างสมภาร
มวนอุกตะลุกแน่นอนพี่น้องเอ้ย
ไผได้ทานบูชากันนี่เพิ่นบอกสี่จากภาคขี้หัง ให้ระวังว่าจาทุกอย่างเพราะได้ห่างจากถิ่นของตนสร้างกุศลความดีอย่าได้ขาดเด้อเมเฒ่าเด้อ ให้มันลงวัดลงว่าใส่บาตรหยาดน้ำ ใบผ้าภาวนา ยามวันศีลวันพระก็จะได้ขาดเด้อแม่เฒ่าเด้อ
พี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วพี่น้องเนาะ เมื่อครับเอาเฒ่าแม่พี่น้องเนาะกับป้ามาเบิ่งหมอลำพี่น้องเอ้ย
ถือว่าดีอยู่กับอนุโมทนาบุญนำแม่เฒ่าใจ
เถอะ
มาจากบ้านน้องแต่เพิ่นก็ได้มาอุปโมทนา
มวนไงง่องแน่นอนพี่น้องเอ้ย
ร่วม ต่อยอดต่อลำในงานยกยอดโซฟา ที่วัด บ้านนาโมงก็ขออุปโมทนาขอให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เธอเด้อสัตว์เด้อ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
เธอ
คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยสอบประกอบไปด้วยศีลด้วยธรรมก็ขอให้ออกตนญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
พัดมีพี่น้องอันนี้ <laughs>
ทุกท่านทุกคนจงได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เคราะห์อย่าได้เข็น เบนอย่าได้พานมารอย่าได้ต้องสองขอบข้างให้มีแต่กองเงินกองทอง และเต็มไปด้วยจาตุรพิธพรไส้ทั้งสี่คืออายุวันนะสุขาภราปฏิภาณ
ขายังซ่อนเสื้ออยู่ได้ไหม
ทานสารสมบัติมั่นยืนทุกท่านทุกคนเท
แม่ แม่ เจ้าบ่ฮ้อนบ่คือซ่อนหลายโตแท้
ิน
บ่ฮ้อนบ่
เจริญพร ออกตนญาติโยม
<laughs>
ชาวบ้านนาโมงหรือว่าชาวบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียง
ต้องเลย
ที่มาเบิ่ง
อัดสี่มาพี่น้องเลยเนาะ
มาร่วมบุญร่วมกุศลในมื้อนี้ก็เจริญพรเด้
สองป้าแล้วก็เฒ่าแม่
อ มาต่อยอดต่อลำร่วมสร้างบุญสร้างกุศล
มวนแน่นอนพี่น้องเอ้ย
เนาะเอาบุญเอาบารมีนำกันเด้อไม่ออกเด้อผู้ใดบ่ทันมีสื่อมีเสียงก็เจริญพร
คนก็ยังบ่ทันหลายพี่น้องเอ้ย
มาทางประรำพิธีหรือว่าพราหมณ์ไส้เฮา
คนก็ยังบ่ทันหลายซ้ำ
เนาะผู้ละ 5ละ10กะบ่ว่ากันเด้อ ออกตนญาติโยม ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเนาะ มีหน่อยทานหน่อยมีหลายทานหน่อยกับบ่ว่ากันเอาเจริญพรมอบให้ทางพระเดชพระคุณพระอาจารย์น็อตเพิ่นเลสู่ฟังจักกรเอามาอีกแล้วแก้วแกนศรัทธาดี
แน่นอนพี่น้องเอ้ย
มีทางไม่ออกขัน
ทางนี้ขายเนาะ
บ้านสีสว่างพร้อมด้วยครอบครัว
ได้ขายดีบ่เด้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นได้มาอุปโมทนาต่อยอดต่อลำกับมีปัจจัยอยู่ 40 บาท
เอาแม่น้องเทนสิออกแล้ววะนะ
เอาสาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อไม่ออกคันพร้อมด้วยครอบครัวมาจากวัดศรีสว่างต่อยอดมามีปัจจัยอยู่40
แม่น้องเทนสงสัยสิออกไปอาบน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
บาทเอาสาธุขอให้เป็นท่านแก้วท่านทิพย์10
เธอ
ประการปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนรสให้ปรากฏในเมืองคนอย่าถูกจนเงินใส่แพ้สบายหรือสอยเพชรพลอยห้อยสั่งปรารถนาอยากได้หยังขอให้ได้จังสันสมใจเจ้าปา
สิออกแล้ว สิออกแล้ววะ สิออก